เอาละฮะก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะผม Freeze Keeper นะฮะอ่าแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม I am Fish ครับผมว่ามาแล้วครับผมเกมนี้มาพร้อมกับตัวเต็มนะครับผมซึ่งมันออกวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะฮะก็คือวันนี้แหละครับผมโอ้โหผมตั้งตารอมาตั้งนาน แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปเอ่อไอเกม I am Fish Demo ที่ผมลงไปนะ เห็นว่ามีคนชอบมากเลย ผมลงทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube นะโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผม แล้วตอนนี้นะฮะ เอาละเรามากันแล้วตัวเต็มครับผม ซึ่งเราจะเข้าเล่นกันเลยแล้วกันนะ ไม่เสียเวลา อ่ะ นี่ New Game ไป New Begin New Journey นะฮะ เริ่มต้นการผจญภัย เอ่อ Let's stick swim around นะฮะ อันนี้เคลื่อนที่รอบๆ อันนี้ อ๋อ เป็นการใช้ว่าต้องอะไรบ้างเลือกอันนี้เป็นการแบบว่า I can be changed anytime in the menu อ๋อ เลือกการ control เหรอครับผม อ่า ใช้นี้ในการว่ายใช่ไหม อันนี้คือโอ้อันนี้เป็นการฝึกแบบยาก เอา normal ก่อนไหม ผมว่ามันจะยากเกินไปนะ มันต้องมีกฎอย่างอื่นในการเดินด้วยว่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออ อ่ะ เอา normal ไปก่อน โอ้โห มี เอาว่ะ normal mode กับ iron fish mode no checkpoint ไม่มีการ checkpoint อ๋อ โอเค โอเค ก็คือเหมือนเราเล่นไปเรื่อย มันก็จะมีการ checkpoint เวลาเราอ่าตายหรืออะไรอย่างงี้เวลาเราก็จะกลับมาในจุด checkpoint นะฮะ โอ้ลนลนเอาละไปกันเลยไม่เสียเวลา เอาว่าโหเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า เห็นแล้วรักเลยอ่ะ อือหือสนุกนะเกมมันน่ารักนะ ใครแบบว่าใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี เอาว่ะแล้วเด็กนะอ้าวเอาว่า โอ้ เริ่มที่ร้านเบอร์อะไรเบิร์กเบเกอรี่ฮะ
All right there, Bob.
โอ้ นั่นไงบ๊อบเป็นไงบ้างล่ะ
How's it going?
Oh, Bob.
โอ้ เออก็ดีอ่ะ
Yeah.
ขอบใจนะ
Yeah. Good, thanks.
โอ้เอออันนี้คือผู้ชายเป็นตัวเอกเหรอ ทำไมหมดขนมปังนี่มันเด้งดีจังวะ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ย
Hey? Oh,
เออ
sorry about that.
เออโทษทีนะแต่
Um,
ขอข
sausage roll, please.
นมปังน้ำแข็งเอ่ออ๋อ
How about some of my specialty bread?
จะขอ
Baked fresh this morning.
ฉันมีเอ่อขนมปังพิเศษมานะ
Uh, no.
ไม่ไม่ฉัน ขอแค่ใส่ใส่ฮอทด
Just a sausage roll, thanks.
I insist.
อก ใส่ไส้กรอก หน่อยอะไม่
It's on the house.
นี่
Uh,
อภินันทนาการจากร้านเลยนะ
oh, okay, sure.
อ่ะ
Whatever.
อ่ะก็ได้ช่างมันเถอะ จริงๆเขาจะเอาไอ้อะไรนะ
I'd love some of that specialty bread.
อ้าว คนนี้ฉัน ขอบอกว่าฉัน ขอแบบว่าแบบเมื่อกี้ได้ไหมคะ
Sorry we're all out.
หมดแล้วครับน้อง <laughs> อืม เอาอันนี้เอาเมื่อกี้หนุ่มคนเมื่อกี้เหรออ้าว
Bloody hell.
เรียบร้อยบ้าเอ้ยกินไม่ได้แล้วสิ
Can't eat that now.
That go to waste.
อ่าจะปล่อย มันเสียเลย
I have a pet shop just down the road.
ฉันแบบว่ามีร้านสัตว์ เลี้ยงอยู่อะ
Bet they'd love some fresh bread.
อ๋อ ฉันว่าคุณน่าจะหาที่ดีกว่า
Well, at least I still have the other loaf.
นี้นะโอเค อันนี้ก็บอกว่าอย่างน้อยเราก็ยังเหลือก้อนหนึ่งนะ อืม เอาว่ะครับผม ไป โอ้แหลกแหลกอืมอย่าแหลกดิ <laughs> เกมนี้อย่าแหลกดิ เออ นี่ pet shop โอเค มาฮะ เฮ้ย นี่ โอ้โหย
I have a treat for you all.
อ่า ฉันมีอะไรพวกเธอด้วยล่ะอ่ากินให้อร่อยนะ
Enjoy.
โอ้โห โอ้โห น่าจะชอบจัด อือหือคือในเรื่องมันดำเนินการดำเนินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่กินซะ นี่ อ่า หืมอร่อยจัดๆแง่มปลาปักเป้า ไอตัวนี้นี่ผมไปเห็น
Wow,
ไปดูจากที่อื่นเขาบอกว่ามัน
you all really like that bread, eh?
อ่าเป็นปลาบิน ได้อะ เสื้อชอบกันอย่างนั้นเหรอ
This is the last of it, so you all better enjoy it.
อ่านี่หมดแล้ว นะ โอเค กินให้อร่อยนะ กินให้อร่อยนะ เอาว่ะ เอาว่ะมาแล้วว่ะได้เคลื่อนที่แล้วว่ะ วู้อันนี้อันนี้เคลื่อนแบบว่าเคลื่อนที่ที่จะไปกินใช่ไหม เดี๋ยวก้มก้มลงไงวะ ผมเล่นในจอยนะฮะ อ่ะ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 แงมแงมแงม โอ้โห อืม เวฟลงไป อือ อร่อยอุ้ยไอ้เต้านี่ไงไอ้ปลาน้อยปลาน้อย ปลาปักเป้า เป็นเรนย่าอยู่ไหนวะ อืม นี่เอาไปนี่ปักเป้า ไปไหนแล้ววะ อุ้ยขอไปดูว่ายทั่วๆหน่อยได้ไหมแง้วว่ายเร็วๆได้ปะวะ นี่ไงปักเป้า โหแล้ว ซึ่ง demo นะฮะก่อนหน้านี้คือเรายังแบบว่าไม่ไม่รู้เรื่องราวเลยนะว่าไอ้เรื่องราวที่แบบว่ามันฉายที่เบเกอรี่นี่คือยังไม่มีนะอยู่ๆมันก็โผล่มาตอนนี้เลยนะตอน demo อ่ะ อันนี้มันแบบมีเรื่องมีราวมีเรื่องมีราวว่ะเอาวะ อืม เวลาผ่านไป โอ้โหหมดสนุกกันด้วย แงบ แย่งกันแล้ว อืมเอาว่ะ เอาว่ะ present หน่อยปักเป้าพองซะเลย เนี่ย นี่เต้าปลาบินมันมีชื่อของมันใช่ไหม เออ อุ้ยเอาว่ะ อืม เอาแล้วครับผม คือ เห็นท้องฟ้าสดใสทำไมคืออยากออกไปข้างนอกไง น่ารักอ่ะชอบอือ อะไรอ่ะ เอาเล่นซ่อนหากันนะ นั่นแหละโอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจริงน่ารักเกิน อ่ามาแล้วคนเลี้ยง เฮ้ย อะล่อไปแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ย เออ เฮ้ยจับไปแล้วอ่ะอ่าอ่าปิรันย่าไปแล้วอาป่าบินได้ไปแล้ว ซึ่งก็เหลือแต่น้องปลาทองว่ะหรือว่ามันจะกลับมาในฉากที่น้องปลาทองต้องออกไปสู่โลกกว้างว่ะเอาว่ะ เฮ้ย จริงปะนี่ อืมเหงาเลย โอ้ เออถ้ามันมีเพื่อนมันก็ยังแบบว่ายังอยู่ได้เนาะแต่แบบถ้าอยู่คนเดียว มันรู้สึกเหงาว่ะเว้ยอะ เอาว่ะได้เลิกออกไปสู่โลกกว้างแล้วสินะ เลเวลหนึ่งว่ะกดไปสิครับรออะไร You score the ocean bacon ไป bacon ยาวๆไปฮะ เอาว่ะ หลับแล้วเนี่ยหลับหรือตาย <laughs> อ๋อหลับหลับหลับแม่อุ้ยนอน น่ารักจริงเชีย อุ้ยไอย อะไรอะ อย่าบอกนะ มาทางมาอ๋ออ๋ออันนี้ก็เปิดร้านนึกว่าจะมาจับ เอ้าย้ายมาอ๋อย้ายมาใส่โหลนี่เหรอ อ๋อเหลือตัวเดียวอะเนาะโอเคอาหาร โอ้โหนี่ไงฉากนี้ไงที่น้องน้องคิดถึงเพื่อนๆน่ะน้องจะออกไปหาเพื่อนๆน่ะ คือผมก็เพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าน้องเป็นปลาทองอ่ะแต่ข้างนอกมันเป็นน้ำเค็มไม่ใช่ <laughs> ใช่ป่าวะ เออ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  เฮ้ยมันอาจจะไม่ใช่น้ำเค็มก็ได้อาจจะเป็นแบบทะเลสาบธรรมดาอะไรเงี้ยคงเออ ผมเห็นหลายแบบหลายเม้นต์อยู่นะ น้องแบบว่า น้องอยากไปออกอะไรอยากไปอยู่ในน้ำเค็มซะงั้น เอาว่ะน้องบอกว่ากูอยากไปข้างนอกกูไม่สน น้ำเค็มกูก็ไม่สนกูกลายพันธุ์ได้ใช่ไหม เอาว่ะปลาทองมิวแทนไปลุย เอาฮะเรื่องไม่ต้องเสียเวลาครับผมเราเคยเล่นอยู่นี่นี่นี่เอียกเบรกไงวะ อ่าฉากนี้แบบว่านี่น่าจะเป็นช่วงแรกนะครับผมก็จะต้องเล่นก่อนละกันนะเพื่อที่มันจะได้ดำเนินเรื่องต่อไปนะ เอ่อ follow the story ไปนะวาย แต่แบบว่าคือแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือผมจะไม่พาน้องเอ่อ อ่าโหลแตกโหลจะไม่มีวันแตกว่ะเอาว่ะ อย่าเด้อ อันแน่มีการเอ็นแล้วก็ต้องโอ้ล่วงเรียบร้อยเฮ้ย เอาอันนี้ไม่มีฮะก่อนหน้านี้ อ่ะช่วย ลุย เออช่วยเจ้าปลาน้อยว่าที่เหลือมันไปเองใช่ไหม เออว่ะมีการช่วยด้วยว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยแล้วที่เหลือมันไปเองป่ะวะ ดีบอกนะกูต้องเข็นไปด้วยอ่ะไม่เอานะ จะไปด้วยกันเหรอไปด้วยกันเปล่า ไปไหน อันนี้มันว่ายเองเลยนี่หว่า ใช่ไหม เออว่าคง น่าจะต้องแยกอ่ะ ทำไมมันนิ่งงั้นน่ะ ขอแวะไปหน่อยได้ไหมขอแวะไปหน่อยได้ไหม เอ่อ อ่ะไปเร่งไป ถ้าดันมันได้ไหม จะได้ป่าวะมันจะเสียเวลาป่าวะผมว่าเสียเวลาแน่เลย โอ้ยากว่ะ เสียเวลาฮะไป ทำเวลาดีกว่าประตูอยู่ไหนอยู่นี่ ลุย เออ ไปวายไปลูก เออเร่งความเร็ว เร่งความเร็วยาวๆยาวๆ วู้ฮู้ เออ แตกบอแตกแตกล่อขอบ เฮ้ยมาลุย ไปต่อฮะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ่า อ่ามาแล้ว โอ้โห แล้วซีนแม่งคัดมาโคตรสวย I am fish ว้าว งอยแม่เปิดตัวดีว่ะชอบว่ะ โอ้โหผมสัญญาผมจะพยายามเล่นให้จบไม่ต้องพยายามต้องเล่นให้จบว่ะเอาว่ะ อ่า โอ้โหมาครับโอ้ยไอ้โอ้ ล่อแตกเบาะแตกลาวไปแล้วหนึ่งที เออใจเย็นใจเย็นไอ้ชาย นี่เบรกใช่ไหม <laughs> นี่เบรกเออผม ต้องใช้คำว่า slow ใช่ไหม อืมก็เบรกนั่นแหละเออไป อ่านี่ทางนี้ฮะยาวๆฮะทำเวลา เอา ว่ะ
I haven't gone for petrol in days.
อะไรอะ
What if another one blows up?
โอ้
Arnage Council said it was a freak accident.
ข้างล่างคุยกันด้วย อุ้ย ก่อนก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงคุยกันนั้นเนี่ย
It was the middle of the night and no one was there.
มีการ อัปเดตว่ะ เอาว่ะ
Wasn't some idiot lighting a cigarette?
โอ้โห
That's worse, though, isn't it?
เสียงแบบ
That means nobody blew up a petrol station.
คุยกัน ข้างหูเลย
It just went off by itself.
แน่นอนจริง ว่ะ เออไม่สนกูจะกลับอย่าง เดียวหาทางกลับ
Actually, yeah. That is worse.
แบบ เขาทำแบบว่าเขาเพิ่มรายละเอียดดีเนาะภาพสวยขึ้นด้วยนะเอาจริง เฮ้ยเฮ้ย slow life หนึ่ง slow life หนึ่งใจเย็นน้องปลาใจเย็น ใจเย็นๆนะจ๊ะ ไปทางนู้นว่าไปทางนู้นทางนู้นก็มีของ มันจะแตกไหมเนี่ยไม่หรอมั้ง ลงทางไหน ลงทางนี้ อุ้ยโอ้โหเออ ดีนะมันมีแบบมีพรม มีพรม ตรงนู้นมีอะไรอะ แต่มาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะมาเก็บ อ่า เออ เอาละแล้วคราวนี้กูจะลงไงคราวนี้ เออเดี๋ยวลูกเดินมาทางนี้เอ๊ะเดินอะไรเราว่าย ว่ายมาทางขวา มันลงไม่ได้ครับต้องมาทางนี้เลยฮะอ่าด้วยเซนส์ของผมเนี่ยเฮ้ยก่อนหน้าที่เรามาทางนี้ปะวะ ตอนที่ตอนที่เล่น demo เนี่ย ไม่แน่ใจแต่ก็เอาว่ะมีทางว่ะ ไงล่ะแหวกแนวแหวกแนวเออ ดึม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 เฮ้ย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 แล้วบังคับยากมากนะไม่ใช่อะไรไปแล้วโอ้โห แล้วลงไงต่อทีนี้ อ่า กอดกอดกอดเออโอ้โห มีทางนี้ด้วย ไม่เคยมาเนี่ยแงม แงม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  มันเหมือนเศษขนมปังอะแตกแตกแตกเออ ดังป๋องเลย <laughs> ชอบเสียงเลยว่า อย่าได้อย่านะ อย่าอ่า เอาละฉันจะลงทางไหน อ๋อนี่มันมีรางอยู่เอ้ย มาทางนี้ไอ้เต้ามาทางนี้เต้ามาทางนี้อ่ะอะนะอะนะ ไปดิเอ้ยโอ้โห หายใจหมดเลย ค่อยๆฮะค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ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  ไม่ต้องลงเร็วขนาดนั้นแล้วคนเดินผ่าน เอาว่ะ แบบว่า มันสีสันสดใสขึ้นเยอะเลยว่ะอย่างที่ใจต้องการว่ะ อืมน้องๆไม่เวียนหัวด้วยยังไงล่ะ แง้ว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 ไม่ไหวแล้ว
Told Trisha not to answer his calls.
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
Something's not right about him.
คุยอะไรกันคุยอะไร กัน
He runs the bakery, right?
อ่ะเออ
Out of nowhere, he tried to give bread to my little Robert.
เออฉันอยากจะเลี้ยงปลา จังเลยอ่ะฉันว่าจะไปหาร้าน ปลาซะหน่อย
I just took him in for some cake.
อ่ะ ไม่ต้องไอ้น้องเพราะปลาทองตัวปลาตัวสุดท้ายก็คืออยู่ที่นี่นี่แหละ
Yeah. Major red flags.
ไปยังไงต่อปึ๊บ อ่ะ เฮ้ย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 อย่าเด้ออย่าเด้อมาทางนี้ทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้อ่า เอาว่าได้อยู่ครับผมค่อยๆไม่รีบไม่รีบ เออแบบ นึกเล่นเกมนี้แล้วนึกถึงแบบนึกถึงเกมสมัยก่อนนะสมัยแบบ เอ่อช่วงก่อนหน้านี้มันจะมีเกมเกมหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าเกมเป็นเหมือนเกมอะไรนะ เอ่อเป็นลูกกลิ้งอย่างเงี้ยแหละแต่ตัวข้างในจะเป็นแฮมสเตอร์ฮะเออเป็นอะไรที่แบบว่าชวนคิดถึงมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกบ้าเออยัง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 เออเอียกมันหยุดไม่ได้มันหยุดชิบหายแล้วล้าว ล้าวแล้วครับผมคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ฮะ มัน มันเบรกยังไงวะเนี่ย เบรก อ่า มันอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลงทางนี้แหละ โอ้ชิบหายแล้วอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่หวาดเสียวที่สุดวู้ฮู้วู้ฮู้ผ่านไปได้ไงวะเนี่ยไม่โอ้โหรอดได้ไงวะเฮ้ย โอ้โหเขาเกิดมากับความ perfect ครับผม perfect perfect จัดๆเอาว่ะกูลงดีๆแล้วกัน ลงทางเดิมลงทางเดิมนู้นไปได้ปะวะแต่ไม่ไปแล้วไม่เสี่ยงฮะ โอ้แล้วทำเวลาด้วยฮะ เอาว่ะไอ้เต้าลงแล้วจำเย้ โอ้ยสี่ดาว ได้อยู่ เอออ๋อ นี่มีขนมปังที่ต้องเก็บด้วยแต่ละผมเจอแค่อันเดียวเองว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไป อ่านี่ไงอันนี้ผมไม่ได้ใช้ใช่ป่าวะในตอนเล่น demo อ่ะ เนี่ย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 แล้วน้องปลาก็แบบว่า พอไปถึงมันคุมไม่ได้
Look!
เฮ้ย
A
เฮ้ยนั่นปลา
fish!
โอ้พากลับบ้านดีกว่า เออ แล้วก็บอกว่า
We should take it home.
สงสัยต้องเอาไปซ่อนท
We'll hide it in the loft so Mum and Dad don't find out.
ี่ เอ่อ อะไรวะ ชั้นบนอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรชั้นบนของหลังคาห้องเก็บของชั้นบนน่ะเออซ่อนแบบว่าไม่ให้พ่อแม่เห็นว่ะ เอาว่ะ เอาละฮะอันนี้คือเลเวลหนึ่งก็คือจบไปแล้วนะฮะอ่าต่อไปคือเลเวลสองแล้วกัน เลเวลสองแล้วกันอะไรล่ะเลเวลสองนะฮะก็เดี๋ยว part แรกเราจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าชอบเป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเราจะกลับมาเล่นกันต่อกับไอ้ต้าวปลาทองนะฮะ เอาละ เจอกันจุ๊บๆเอ้ย